สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินครับอยู่แถวบ้านน้ำอุ่นครับ มาดูเขาเกี่ยวถั่วเหลืองครับ ซึ่งปีนี้ครับฝนตกชุกครับทำให้ มีน้ำตลอดครับ รถไม่สามารถที่เข้าไปเกี่ยวได้ครับต้องใช้แรงงานคนครับ มาดูการเกี่ยวถั่วเหลืองแบบวิถีโบราณของไทยคอนสารครับว่าเป็นยังไงครับติดตามชมดูครับ
เคยเห็นแต่เกี่ยวข้าวครับมาดูเขาเกี่ยวถั่วครับวันนี้ <laughs> นี่ครับเกี่ยวถั่วเหลืองกับน้ำ ไหลตลอดครับ <laughs> น้ำไหล เป็นทางเลย <laughs> มีที่ไหนครับเนี่ยมีคอนสารอย่างเดียวครับ โอ้มาดูคุณตาเกี่ยวถั่วเหลืองครับเนี่ย โอ้มีน้ำไหลด้วยครับคุณตาทำไมงามอย่างเงี้ย
มันเป็นตัวม
เป็นต้ม อันนี้น้ำไหลมาจาก
คุณน้ำมันจะนำมาเข้านะครับ
ถ้าน้ำไหลวะตา
ไล่ ถ้ามาไล่ไล่เต็มเลยนะลังมานี่นะน้ำ
โอ้ไปที่ไหนก็เจอแต่น้ำตกเลยครับ บรรยากาศสวยครับแถวคอนสารครับ
น้ำนะอีกก็ตรง
เขา หามถั่วเหลือง โอ้ เหมือนแถวเชียงใหม่เชียงรายเลยครับเขาแบกงี้แหละ นี่ครับ รถลงไม่ได้ครับต้องใช้คนแบก คนหาบ ข้างๆก็เป็นคลองอยู่แล้วครับ ที่นี่ครับ มีแต่น้ำผุดน้ำไหลตลอดครับ นี่ครับ เป็นวิถีแบบโบราณครับ
ครับ
แต่ก่อนก็หาแบบนี้ละ
หาดูยากแล้ว
<laughs> ดู
ทุกวันนี้หาดูยากแล้ว
ไม่ได้แล้ว <laughs> วิธีแบบนี้ครับ ลาบหมูครับ
ครับ
เขาเรียกข้าวอะไรนะไทยคอนสารนะ
ข้าวสวย
อันนี้ไทยคอนสารเรียกข้าวสวยครับ <laughs> ข้าวเที่ยงนั่นเองครับ
ข้าวเสียง
คุณตา เกี่ยวถั่วเหลืองครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มี นู่นครับเขาสวยครับ นี่ครับ ดูอีแท็กซิ่ง คูโบต้า นี่ครับขน ถั่วครับ นี่ ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือกองเดียวโอ้ หมดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปรอดูเขาสีครับ มาแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไปแล้วครับเนี่ย มาดูเกี่ยวถั่วครับ เด็กรุ่นหลังไม่เห็นแล้ววิธีแบบนี้ <laughs> ดูไม้ตอกครับมัดถั่วเหลืองครับโอ้ยาวมาก วิธีบ้านๆครับครับ ถั่วครับเตรียมสีวันนี้ มาแล้ว <laughs> โอ้ นี่มาดูรถ อาชีพเก่าผม
รถสีเข้าหน่อยสิ
<laughs> ครับ
เจ้าอยู่ใส่แต่ก่อน
อยู่สุรินทร์ครับ มาแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนจากรถสีข้าวมาเป็นสีถั่วเหลืองครับ คลาสสิกมากครับรถรุ่นนี้ หัวแบบโบราณเลย <laughs> ดูวิธีดับก่อน
รถให้ล้างก่อนนะ
ครับ
บอกกันอยู่เมื่อวานเนี่ยไปที่เข้าให้เข้าทำเลย เออ โอ้พวกประยุทธ์คิดว่ามีราคาก็เอาไปค่ายประยุทธ์ไว้ก็ ก็ว่า
เปลี่ยนครับ
ก็ค่ายบ่ได้ค่อยซื้อบ่ได้ก็
ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ต้องตัดไม้ตอกด้วยเหรอ มาดู Y80 ครับเนี่ยรุ่นนี้หาดูยากครับ ต้องมีแผนกตัดไม้ตอกด้วยครับไม่เหมือนข้าวครับยัดได้เลยอันนี้ ต้องตัดไม้ตอกด้วย ได้เกี่ยว มาดูคลาสสิกครับ <laughs> หาดูได้ยากครับรุ่นนี้ต้องเผาหัวก่อนครับ
เอาก่อนนะรุ่นนี้
เกียร์ใช้เกียร์มือครับ เครื่องอิเล็กทริกครับ นี่ครับท่านผู้ชมกว่าจะได้ถุงปุ๋ยหนึ่งครับ ไม่เหมือนข้าวครับแป๊บเดียวครับถั่วเหลืองครับ กว่าจะได้กระสอบหนึ่งนานมากครับ ยิ่งตอนนี้เป็นฤดูที่ผลผลิตได้น้อยด้วยเพราะว่า มันฝนตก วันนี้ก็มาดูเขาเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองครับ พร้อมสีถั่วเหลืองให้ดูครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ